สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ hybrid ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะคะ Toyota Camry hybrid เครื่องยนต์ 2.5 รุ่นพิเศษ premium นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2014 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ 10,000 บาทค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ตามแอมดูเลยค่ะ
รถสวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ hybrid ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะคันนี้ Toyota Camry นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 hybrid premium เกียร์ออโต้ปี 14 ค่ะ 519,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี Memory 2 จุดนะคะ ระบบ central lock ค่ะ ลายไม้ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Start ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction Cruise Control ลายไม้รอบคัน แอร์ดิจิตอลนะคะ กล้องส่องถอยนะคะ Navigator ค่ะ ม่านไฟฟ้าหลังเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นนะคะ คันนี้ full option เลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ รุ่น premium นะคะ ด้านหลังจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ รุ่นพิเศษค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะคันนี้มีกล้องส่องถอยด้วยนะคะ มีม่านด้านข้างด้วยค่ะ เครื่องเงียบสุดๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ เติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะคันนี้ สวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ full option เลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะคันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 10,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไปค่ะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ น่าใช้ค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ hybrid 2.5 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากได้รถสภาพที่สวยโทรมาค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ประวัติดีจะได้เกินเลยค่ะคันนี้ รถสวยสภาพดีน่าใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ